เชิญครับท่านวิทยากรครับ
ค่ะก็ทีมงานก็อยากจะตอบให้ชัดระบุวันได้อยากระบุให้เลยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นแผนส่วนงานราชการนะคะเราอาจจะสโคป กรอบลงมานะคะก็คือแผนก่อสร้างถนนเส้นนี้ค่ะตามแผนจะก่อสร้างสองห้าเจ็ดหนึ่ง ทีนี้กระบวนการจากนี้ไปอะค่ะเราก็จะต้องจัดกรรมสิทธิ์เพื่อให้ได้พื้นที่มาอย่างที่เรียนนะคะมีสองวิธีปองดองกับพรดพรดน่ะใช้เวลาออกนานกว่าจะลงพื้นที่กว่าจะทำแผนที่จะกินเวลาเป็นปีทีนี้ถ้าท่านอยากได้สตางค์ในเร็ววันนะคะก็จะต้องอาจจะต้องใช้วิธีปองดองซึ่ง วิธีการคิดค่าตอบแทนต่างๆกรอบข้อกฎหมายใช้กฎหมายเวนคืนตัวเดียวกันพรบเวนคืนสองห้าหกสองถ้าอยากได้เร็วก็เป็นวิธีปองดองซึ่งหน่วยงานของกรมทางหลวงอะค่ะก็จะใช้วิธีนี้แล้วก็อาจจะมีหนังสือเรียกท่านมาทำสัญญาหรือเจรจาตกลงซื้อขายอะไรแบบนี้ค่ะก็ในขั้นตอนนั้นนะคะก็ ถ้าจะสั้นกว่าพรดก็คือรอวิธีปรองดองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็หลังจากโครงการนี้ค่ะมีเวลาประมาณหนึ่งปีในการสำรวจแล้วก็คิดเงินค่าทดแทนออกมาแล้วก็ส่งมอบงานให้แก่ทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงก็จะนำข้อมูลนี้ค่ะก็มาตรวจสอบอะไร ว่ากันไปแล้วก็จะเรียก เมื่อค่าทดแทนกำหนดราคา อสังหาริมทรัพย์ตั้งคณะกรรมการมากำหนดราคากำหนดราคาแล้วเสร็จนะคะก็จะมีหนังสือเรียกท่านมาทำสัญญามารับสตางค์ที่ตามที่ท่านอยากได้เร็วค่ะสิ่งที่จะช่วยพอตอบได้ดีที่สุดก็คือว่าถ้าอยาก ได้สตางค์เร็วก็วิธีปองดองก็จะได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็อยู่ภายในกรอบอ่ะ ก่อนงานก่อสร้างสองห้าเจ็ดหนึ่งเพราะว่าจะต้องส่งมอบพื้นที่ให้แก่งานก่อสร้างที่จะเริ่มสองห้าเจ็ดหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้ไม่นานเกินรอใช่ไหมคะคุณพี่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
นั่นหมายความว่าก่อนปีเจ็ดหนึ่ง
ใช่ค่ะตามแผนนะคะตามแผน
ถูกไหมฮะ ตามแผนเลย นะครับถ้าตามแผนเนี่ยท่านจะได้รับเงินก่อนปีเจ็ดหนึ่งแน่นอนนะครับอันนี้ตามแผนเลยเรียนเชิญครับ
แล้วทีนี้ว่าที่ที่ว่า ที่ที่ว่าเหมือนเอ่อ ตัดเศษที่ว่าไม่โดนอย่างเงี้ย แล้ว ทีเนี้ยเราจะ ทำอย่างไง อ่าไอ้ที่ที่ไม่โดนเนี่ย เราจะขายให้รัฐได้ไหม จะมีเวลาวันไหน ที่จะเรียกมาประชุมอะไรยังไงอีก
อ๋ออันนี้หมายความว่าพื้นที่ที่โครงการตัดผ่านเนี่ยมันเหลือเศษละนะครับแต่เรามีความประสงค์ที่จะขายให้รัฐหมดเลยนะครับจะเข้าเกณฑ์ตรงไหนอย่างไรได้บ้างนะครับอันนี้อยากจะรู้นะครับ จะมีการเรียกประชุมอีกไหมสำหรับผู้ที่เหลือเศษ